สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ M7040 มานำเสนอ1คันครับตัวนี้ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 395,000 บาทนะ 395,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 3,000 บาทครับคันนี้ขายราคาทุนนะครับไม่ได้ขายกำไรนะท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ตั้งอยู่วังบัวคลองขลุงกำแพงเพชรครับ นี่คือสาขาที่1นะครับที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า250คันครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ติดง่ายครับ หน้าไวครับ ด้านหลังผาน4ผาน3ครับสวยมาก ผาน3ตาช้างครับ 395,000 บาทนะคันนี้ครับ ท่านใดไวคนนั้นได้ครับราคานี้ไม่ค่อยมีลงขายเท่าไหร่ครับนานๆลงทีนึง ถ้าท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา 10,000 บาทรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินก็ได้นะครับนะ โอเคพอทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ